ข้อยคามาขึ้นดัน โอ้ มาขึ้นชั่วโมงเจ้าของนำ มาขึ้นชั่วโมงอยู่ ไปเฮ็ดจั่งซั้นล่ะ ให้เขาเจ้ามาจอดไว้ให้เด้อ ผู้ใดน้อนี่เนาะ หวัดดีค่ะ คุณมิลีคนไกลบ้าน ขอบคุณหลายๆ เด้อ คุณมิลีคนไกลบ้าน ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ คุณมิลีคนไกลบ้าน สวัสดีเพิ่นก่อน ลืมข้าว ผู้ใดยังบ่ทันรู้จักกันไปจับมือกันเด้อพี่น้อง จับมือกันสิได้ไปนำกัน ไปย่างไปนำกัน เขาอยู่บ้านนอกเขาบ่ดันช่วยหรอก เอาอยู่บ้านนอกมันต้องแฮ่งดันดี อยู่ไกลๆ ต้องแฮ่งดันดี เขาดันซอยเฮา เขาเปิดเบิ่งเจ้าถิ่มไว้จั่งซี้แหม แม่นเขาบ่เฮ็ดหยัง เขาเปิดเบิ่งเจ้าถิ่มไว้จั่งซี้ เขาก็ซอยแหม เขาเปิดโทรศัพท์ ว่าแต่เปิดช่องเจ้าถิ่มไว้ก็ส่ำซอยตั๊วเนาะ ส่ำซอยกันนั่นล่ะ เว้าเรื่องซอยแต่ลูกหลานข้อยก็บ่ซอยข้อยดอก <laughs> หวัดดีค่ะ คุณพี่รัตนาพรนี่ ลาวหังบ่เฮ็ดช่อง ลาวไปดันผู้นั้นดันผู้นี้จนผ่านนี่ว่าเป็นร้อยช่องแล้วพี่น้อง นี่ป้าอัน โอ้ หันพี่รัตนาพร ลาวไปดันสู่ช่องสู่ช่อง ดันจนเศร้าจนกักพุ้นเด้ ลาวซอยอีหลีเด้ ขนาดลาวบ่ได้เฮ็ดยูทูบ ลาวซอยคือหยัง ลาวเป็นสายดัน เขาเอิ้นนางฟ้าบนดิน หัวใจอันนั้น เขาเอิ้นอัน เขาเอิ้นอิหยังล่ะ อัน เพิ่นดันแบบสาธารณชนแหมพี่น้อง เพิ่นบ่เฮ็ดช่อง แต่ว่าเพิ่นเป็นสาธารณชน เป็นอันดันช่องนั่นช่องนี้ คันเฮาขึ้นไลฟ์ เฮาบ่ได้ไปดันเต็มที่ดอก <coughs> เฮาบ่ได้ไปซอยเพิ่นเต็มที่ อย่างหลายก็ไปอันน้อยๆ นิดๆ ก็ได้มาขึ้นไลฟ์แล้ว เพราะว่าบ่ให้ชั่วโมงเฮาขาดกัน บ่ซั้นชั่วโมงเฮาตกไวไว ตกไวอีหลีเด้ชั่วโมงน่ะ ตกไวอิหยัง เบิ่งแต่ช่องนี้ ขนาดขึ้นดันอยู่คุมื้อคุมื้อยังลง ขนาดเฮาขึ้นไลฟ์อยู่ปานใดก็ได้ ยังชั่วโมงตกอยู่ เฮ็ดแบบนี้ล่ะ จั่งค่อยขึ้น จั่งค่อยอันนั้น จั่งค่อยอันไปไว ลงมาพักหนึ่งแล้วก็พักไว้จักนั่น พักไว้พอได้เฮ็ดคลิปต่อ แล้วก็จั่งค่อยไปใส่ใหม่อีก จั่งค่อยขึ้นใหม่อีก นี่ของข้อยก็พักไว้พักหนึ่งแล้วขึ้นใหม่อีก ขึ้นใหม่อีก มื้อเช้าหัวแต่เอาลงได้ 14 ชั่วโมง มื้อเช้า ได้ 14 ชั่วโมง ได้ 14 ชั่วโมงเลย แต่ว่าแฮ่งบ่เปิดเพลงเลย <laughs> ปิดเสียงไว้ <laughs> ขี้คร้านไปนำแก้แหม <laughs> ขอบคุณหลายๆ เด้อ คุณมิลลี่คนไกลบ้าน ขอบคุณหลายๆ เด้อ สติกเกอร์ คุณพี่รัตนาพร บ่เปิดเพลงเด้ เวลาเฮาเปิดสร้างรายได้ เราไปแก้หน้าแก้หลังผิดลิขสิทธิ์อีก คร้านนำแก้นำนั่น โอ้ย เปิดเพลงมันผ่านยากมันหยังดอก คันเฮาแก้บ่เป็นยังผ่านยากเนี่ย แก้บ่เป็นน่ะผ่านยาก ข้อยละแก้บ่เป็นก็เลยบ่นั่น ก็เลยบ่ค่อยเปิดดอกเพลง ส่วนมากข้อยสิเอาแต่เสียงเว้าล่ะ ส่วนมากเว้าเอา เว้าเอาแล้วก็ยามมื้อคืนนอนก็ปิดเสียงเอา ปิดเสียงนอน เปิดใส่ต้นไม้ต้นไร เปิดพัดลมใส่เอา โอ้ย จามแล้วบัดนี้ ฝุ่นเขาดังแฮ่งเป็นหวัดอยู่ สวัสดีค่ะ 1 ล้าน